นี่ครับ อะไรก็ไม่รู้กลิ่นดมก่อนดม ใช่ไหม ใช่ไหมหันหน้ามาทางนี้ หันหน้ามาทางนี้ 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 นั่งลง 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 เมื่อวานครับ ปอกทุเรียนทิ้งไว้ เอาเปลือกทุเรียนไปทิ้ง ไปคาบเปลือกทุเรียนมาแทน อะไรเหรอ มีอะไรเหรอ ขอให้ขอใช่ไหมขออ๋อ ขออะดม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 ใช่ไหมเฮ้ย ใช่ไหมชอบไหมอันนี้เนี่ยชอบไหมชอบไหมดมดม ทุเรียน สุกจัดมาก กลิ่นแรงมาก หมาชอบมาก ชอบไหม ดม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  ใช่ไหมเนี่ย ให้ดมก่อน อันนี้ใช่ไหม โอ้ยจมูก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  เฮ้ย เอาป่ะ เอาป่ะ อยากกินป่ะ อยากกินป่ะ อยากกินไหมเนี่ย อยากกินไหม เฮ้ย โอ้ยคุณยาย สมัยคุณยายมะขวิดอยู่นะครับ ชอบมากทุเรียนเนี่ย ก็เป็นผลไม้ชนิดเดียวให้กิน ถ่ายทอดแบ่งครึ่งไว้ก่อน กินทีละครึ่ง โอ้ย เฮ้ยขึ้นไปขึ้นตักเลยเหรอ น่ากินมาก สุดๆกลิ่นแรงมาก ไม่ใช่น่ากินมากเดียวกลิ่นแรงมากด้วย พี่เหมียวทานไหมคะ ทานไหมคะ ทานไหม เอา ควิดละกินเป็นไหม เป็นป่ะ เป็นป่ะ เป็น มาดูใกล้ๆ มาดูใกล้ๆ อร่อยไหม เอากล้องมาดูใกล้ๆ ดูสีหน้ามันสิ <coughs> ความชอบของแบบกลิ่นทุเรียนอะดูความชอบของหมา ชอบมากไหม ชอบมากไหมมองกล้องมองกล้อง โอ้โห เอาอีกป่ะ เอาอีกแล้วป่าแล้วป่าทางไหนแล้วโอ้โห ช้าช้าป๋าช้า ป๋าช้า อย่ามัวแต่เล่นกับเมียว อย่ามัวแต่เล่นควิด โอ้โห โอ้โหดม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 เฮ้ย ทุเรียนเนี่ยนะ ชอบมากใช่ไหม ชอบมาก ชอบไหม ชอบไหม ชอบป่ะ ชอบป่ะบอกก่อน ชอบไม่ชอบ ชอบไม่ชอบพงก่อนพง พงก่อน โอ้โห นี่ไว้ก่อน เปลือกละเปลือกละ อ่ะ เม็ดเดียวนะ แบ่งกันคนละครึ่งนะ กินเยอะไม่ดีค้างเอาขาเกยเหรอ ฮะ เอาขาเกยตรงไหน เอากลางเกยตรงนี้ เกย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 เอาไหม เอาอีกป่ะ เอาอีกป่ะ โอ้โหอ่ะโอ้โหข่มขู่ มีหมาตัวหนึ่งข่มขู่ครับ จะกินทุเรียนครับข่มขู่ครับ โอ้โห อร่อยมากเลยใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ อ่ะคำสุดท้ายแล้วนะครับ อ่ะพอก่อน กินแค่นี้ก่อน กินเยอะไม่ดี แล้วเดี๋ยวตอนบ่ายกินใหม่ โอเคนะ โอเคนะ <laughs> น้ำลายหยดพอแล้ว